กว่าหนึ่งศตวรรษมาแล้วที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมจักรีวงศ์ทรงมีพระราชดำริสถาปนาสถาบันการศึกษาพระพุทธศาสนาชั้นสูงขึ้น โดยในครั้งแรกนั้นทรงย้ายโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามมาสถาปนาเป็นมหาธาตุวิทยาลัยเมื่อพุทธศักราช 2430 และต่อมาในวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2439 มีพระบรมราชโองการเปลี่ยนนามใหม่ว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ ที่มุ่งพัฒนาการเรียนการสอนและการบริหารภายในองค์กรให้เข้าสู่ระบบสากลภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาที่ผลิตคนดีและคนเก่งอย่างมีสมรรถภาพ จัดการศึกษาและวิจัยดีอย่างมีคุณภาพบริการวิชาการดีอย่างมีสุขภาพบริหารดีอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตดำรงตำแหน่งอธิการบดีโดยเปิดดำเนินการจัดการศึกษาในรูปแบบมหาวิทยาลัยจัดให้มีการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก ทั้งหลักสูตรปกติและหลักสูตรนานาชาติ ปัจจุบันมีนิสิตจำนวนกว่า 20,000 รูปคนและในจำนวนนี้เป็นนิสิตชาวต่างประเทศกว่า 3,000 รูปคน ซึ่งนับว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับ2ของประเทศไทยที่มีนิสิตต่างประเทศมาศึกษาเล่าเรียนมากที่สุด ทั้งนี้เพื่อการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและการรองรับจำนวนนิสิตที่นับวันจะเพิ่มมากขึ้นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจึงได้ก่อสร้างที่ทำการมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2542 และได้ย้ายที่ทำการไปอยู่ที่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่นี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2551 เป็นต้นมา โดยสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ 55 ถนนพหลโยธิน ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนพื้นที่ 322 ไร่เศษ ได้สร้างอาคารที่สำคัญประกอบด้วย อาคารพิพิธภัณฑ์พระไตรปิฎก อาคารสำนักงานอธิการบดี อาคารสำนักหอสมุดและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาคารหอพักอาคันตุกะ อาคารหอฉัน อาคารเรียนรวม อาคารหอพักนิสิต อุโบสถกลางน้ำ และอาคารหอประชุม 48 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ อาคารวิปัสสนาธุระ สมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ อาคารวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาของโลก ตามปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม การเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนา ทำให้มหาวิทยาลัยมีการขยายสาขาไปยังภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ สถาบันสมทบ 7 แห่งในประเทศ 1 แห่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และต่างประเทศ 6 แห่ง คือสาธารณรัฐเกาหลี ไต้หวัน ประเทศสิงคโปร์ 2 แห่ง ประเทศศรีลังกา และวิทยาลัยพระพุทธศาสนาธรรมเกต ประเทศฮังการี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นอกจากจะมีบทบาทสำคัญในการให้การศึกษาและผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากลแล้ว ยังมีบทบาทในการเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาของโลกอีกด้วย ที่ปรากฏชัดเมื่อมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาทั่วโลกกว่า 100 แห่ง ได้มีมติจัดตั้งสมาคมมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานานาชาติ IABU เมื่อพุทธศักราช 2550 กำหนดให้สำนักงานใหญ่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นที่ตั้งของสมาคม นอกจากนั้นแล้ว มหาวิทยาลัยยังมีบทบาทในการประสานงานกับชาวพุทธและผู้นำศาสนาทั่วโลกในการจัดการประชุมนานาชาติ กล่าวคือ การจัดการประชุมสุดยอดผู้นำชาวพุทธ การจัดการประชุมก่อตั้งสภาผู้นำศาสนาโลก จัดการประชุมสุดยอดผู้นำเยาวชนโลกเพื่อสันติภาพ การจัดฉลองวิสาขบูชาที่สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา จัดพิธีฉลองวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก จัดตั้งสมาคมชาวพุทธทั่วโลก จัดสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นสำนักงานใหญ่โดยมีพระพรหมบัณฑิตเป็นประธานสมาคม การจัดการประชุมชาวพุทธนานาชาติเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 12 ในปีพุทธศักราช 2558 ที่จะถึงนี้ ประเทศไทยก็ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพซึ่งการจัดประชุมชาวพุทธครั้งนี้นอกเหนือจากการจัดงานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาโลกแล้วการจัดงานครั้งนี้ยังเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา นอกจากนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ร่วมกับสมาคมมหาวิทยาลัยพุทธศาสนานานาชาติจัดทำโครงการสหบรรณานุกรมตำราทางพระพุทธศาสนา Union Catalog of Buddhist Texts หรือ UCBT ร่วมกันขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก เพื่อให้ได้รายการตำราทางพระพุทธศาสนา 4 ภาษาหลักได้แก่ภาษาบาลีภาษาสันสกฤตภาษาจีนและภาษาทิเบตที่สามารถออนไลน์ได้ทั่วโลกเพื่อประโยชน์ในการใช้ทรัพยากรร่วมกันทำให้เกิดความสะดวกในการเข้าถึงและค้นคว้าพร้อมทั้งได้จัดตั้งสถาบันภาษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อเป็นแหล่งศึกษาและพัฒนาภาษาต่างประเทศของพระภิกษุสามเณรให้สามารถศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาแก่ชาวโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ กว่าศตวรรษที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ผู้บริหารคณาจารย์และผู้อุปถัมภ์มหาวิทยาลัยทุกท่านได้ช่วยกันพัฒนามหาวิทยาลัยให้เจริญรุ่งเรืองจนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติอย่างแท้จริง นี่คือกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ผู้ทรงสถาปนามหาวิทยาลัยและเป็นก้าวย่างที่สำคัญในวงการการศึกษาพระพุทธศาสนาระดับโลกอีกด้วย